วันนี้ฝากไว้เป็นข้อคิดนิดนึงนะคะว่าถ้าคุณอยากมีผลลัพธ์ หรือผลสำเร็จที่ชัดเจนและก็มีทีมงานและมีเครือข่าย ให้คุณเริ่มแบบนี้นะคะ คุณหยุด ข้อโต้แย้งทุกอย่างเลย กับคนที่เขาเห็นต่างกับคุณ หรือสมองเก่าๆรุ่นเก่าๆที่เราคิดแบบเก่าๆว่าต้องทำแบบนั้นแบบนี้ถึงจะสำเร็จนะคะให้คุณเปลี่ยนเป็นสมองยุคใหม่สมองที่เอาพลังงานเอาจักรวาลเข้ามาใส่สมองใหม่สร้างสมองใหม่ฉันต้องสำเร็จอ่ะฉันต้องเปลี่ยนแปลงตัวฉันเองเปลี่ยนแปลง คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงแวดล้อมสิ่งแวดล้อมที่เขามามองคุณได้นะคะหรือว่ามีปฏิกิริยากับคุณได้นะแต่คุณสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ นะคะถ้าคุณมีข้อนี้คุณจะมีทีมงานและมีเครือข่ายแน่นอนอ่ะโอเคนะคะให้คุณเริ่มมาที่ตัวคุณเองปรับปรุงตัวคุณเอง เฮ้ยทำไมยายคนนี้มันเก่งขึ้นอ่ะ มันเปลี่ยนแปลงเร็วขึ้น เขามีอะไรดีอ่ะ ให้เราเปลี่ยนแปลงให้เร็วที่สุด พัฒนาให้เร็วที่สุดนะคะร้อยคำพูดที่เราบอกต่อคนอื่นไม่เท่ากับเราเปลี่ยนแปลงตัวเองเอาจริงๆถ้าเราเปลี่ยนแปลงเราเก่งขึ้นเราจะดึงดูดเงินเข้ามาได้เร็วขึ้นจริงไหม ทุกคนลองไปทำดูนะ เราเปลี่ยนแปลงตัวเราเองเราเก่งขึ้นเราดีขึ้นเราสวยขึ้นแค่นี้ จบปัญหาในเรื่องของการโต้แย้งตอบคนอื่นเป็นคำพูดเสียน้ำลายเปล่าๆเอาที่ตัวเองเปลี่ยนแปลงให้มากที่สุดและเร็วที่สุด ในเรื่องของออนไลน์ออกมาหน้ากล้อง ออกมาทำให้คนอื่นเห็นว่าผลลัพธ์เราเป็นยังไง ฉันอยู่กับตัวฉันเองพอไม่ต้องไปสนใจเรื่องอื่นไม่ต้องสนใจเมื่อมันคิดลบเรื่องอื่นเรื่องอะไรที่มันเป็นสิ่งไม่ดีมาหาเรานะคะหยุดคิดปุ๊บไม่ต้องละโฟกัสไม่ต้องพูดเรื่องนั้นไม่ต้องอนุญาตให้เรื่องนั้นเข้ามาในความคิดของเราหยุดเลยนะคะพัฒนาตัวเราให้ดีที่สุดพอนะคะอันนี้คือบอกเทคนิคว่าถ้าเราอยากมีผลลัพธ์ที่ชัดเจนและก็มีทีมงานและก็มีเครือข่ายนะที่สำคัญเครือข่ายเขาจะเห็นคุณเป็นไอดอลเขาจะกลับมาหาคุณแล้วเขาจะเฮ้ยทำไมเขาเปลี่ยนไปเร็วมากเก่งขึ้นดีขึ้นนี่คือการพัฒนาตัวเองนะคะดังนั้นหยุดโฟกัสเรื่องอื่นที่เป็นพลังลบให้โฟกัสเรื่องของตัวเองโอเคนะคะวันนี้ให้เทคนิคไปแล้ว และข่าวดีนะคะสำหรับใครที่ต้องการจะเปิดร้านอาหารไปขายช่วงนี้นะคะหรืออยากมีร้านอาหารเป็นของตัวเองนะคะนี่เลยบอสฝนขอแนะนำนะคะร้านผัดไทยหอยทอดชื่อว่าร้านเลียจานนะคะเอาไปทำได้เลย คุณรู้ไหมคะว่าช่วงนี้ศตวรรษนี้ยุคนี้ยังย้ำคำเดิมนะคะ คุณขายของกินมันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์ที่สุด perfect ที่สุดเพราะอะไรคะคุณไม่ต้องไปโปรโมทหน้าร้านไม่ต้องไปเสียโปรโมทหน้าร้านไม่ต้อง
ไปโปรโมทหน้าร้าน ไม่วิ่ง
ไปเสียตังค่าเช่าแผงไม่ต้องไปวิ่ง
ตากฝนหนีฝน เพียงแค่คุณขายของอยู่ที่บ้าน
ตากฝนหนีฝนขายที่หน้าบ้านของคุณ
เพียงแค่คุณขายของอยู่ที่บ้าน
เพราะคุณขายผ่านที่หน้าบ้านของคุณ
ขาย Delivery เพราะคุณขายผ่าน Delivery
ไม่พอใจไม่อยากขายคุณก็ปิดแอป ไม่พอใจไม่อยากขายคุณเลิกงานมาฉันอยากมีอาชีพเสริมฉันก็ขายได้นะคะเลิกงานมาฉันอยากมีอาชีพเสริมฉันก็ขายได้นะคะ
ตามนั้น นะคะเลิกปิดแอป ตามนั้น นะคะ ชั้น 4ชั้น5 ชั้น6 คุณไม่เป็นต้องมีหน้าร้านอะไรใหญ่เลยนะคะคุณมีแค่มีครัว
ชั้น 4ชั้น5ชั้น 6 คุณไม่เป็นต้องมีหน้าร้านอะไรใหญ่เลยนะคะคุณมีแค่มีครัว
แล้วก็พร้อมจะขายของแต่ของนั้นอะ
แล้วก็
พร้อมจะขายของแต่ของนั้นอะ
ถ้าจะส่ง Delivery ก็คือต้องให้มันเร็วหน่อยแล้วก็
ถ้าจะส่ง Delivery ก็คือต้องให้มันเร็วหน่อยแล้วก็
อร่อยด้วย นะ ร้านผัดไทยหอยทอดเลียจานบอสฝนยินดีต้อนรับ
อร่อยด้วย นะ
ตอนนี้มีทั้งหมด
ร้านผัดไทยหอยทอดเลียจานบอสฝนยินดีต้อนรับตอนนี้มีทั้งหมด 48 สาขาทั่วประเทศแล้วนะคะ
48 สาขาทั่วประเทศแล้วนะคะ อยากได้อีกสัก 52 สาขาเพื่อครบ 100สาขาตามที่ตั้งไว้ว่า
อยากได้อีกสัก 52 สาขาเพื่อครบ100 สาขาตามที่ตั้งไว้ว่า
100 สาขาในช่วงนี้นะคะฟรีค่าแฟรนไชส์ 100 สาขาในช่วงนี้นะคะฟรีค่าแฟรนไชส์ 39,000ใช้แบรนด์ตัวเองก็ได้
100 สาขา นะคะ คุณจะ นะคะ คุณจะ
หรือจะใช้แบรนด์เลียจานก็ได้
ใช้แบรนด์ตัวเองก็ได้
ฟรีนะคะ
หรือจะใช้แบรนด์เลียจานก็ได้ฟรีนะคะ
ของคุณเอง สำหรับของแบรนด์เลียจานเนี่ย
ของคุณเอง
ตอนนี้ใครเห็นคลิปนี้นะสำหรับของแบรนด์เลียจานเนี่ย
สำหรับ
ตอนนี้ใครเห็นคลิปนี้นะคะ
ใช้แบรนด์เลียจาน 2,500
ทักมาได้เลยค่ะ
ใช้แบรนด์เลียจาน 2,500
2,500นี้คุณสามารถผ่อนชำระได้สำหรับคลิปนี้นะคะ
ทักมาได้เลยค่ะ 2,500 นี้คุณสามารถ
แล้วก็ทักได้เลยทำไมต้องเลียจานคะเพราะ
ผ่อนชำระได้สำหรับคลิปนี้นะคะแล้วก็ทักได้เลยทำไมต้องเลียจานคะเพราะเราจะขายง่ายเงินจะเข้ากระเป๋าง่าย
มันดัง ถ้าร้านดังแล้ว มันดัง ถ้าร้านดังแล้ว
ใครสนใจทักไปได้ที่เพจผัดไทยหอยทอดเลียจาน
เราจะขายง่ายเงินจะเข้ากระเป๋าง่ายโอเค
ใครสนใจทักไปได้ที่เพจผัดไทยหอยทอดเลียจานโอเค
ขอบคุณมากค่ะ